สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้จะไปกินหมูจุ่มข้างบ้านนะคะ ในหมู่บ้านก็มีร้านหมูจุ่มเล็กๆนะแดงก็ไปกินประจำค่ะ คือวันนี้แดงทำงานเหนื่อยมากแล้วก็กินข้าวน้อยและตอนนี้เนี่ยหิวมากๆเลยนะคะ ก็เลยจะไปกินหมูจุ่มนะ ก็เลยจะพาทุกคนไปด้วยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเนี่ยวันนี้แดงได้รับของนะคะ นี่ที่แรกของมาก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าเป็นอะไรมันอยู่ในกล่องนะคะ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ลีโออยากได้จ้าทุกคน คือมี เอฟ ซี ติดต่อมานะคะว่าลีโอได้เสาวิทยุหรือยังเสาอากาศหรือยังคะก็ยังไม่ได้อะนะคะ ก็เลย ส่งมาให้นะสองอันเลยขอบคุณมากเลยนะคะ ลีโอ ไอเนต้าเนาะแต่คีคายไอเนต้าเนแต่เล่นเนซานรอเนมือจะเปยนะเนาะเนก็เลยตัดเตอเดี๋ยวจะสิยันนอกคอปกยอครอบกอดีเราจะเกาะพ่อในคีดินนี้หรอตัดเตอลาพัดทอนะคะเนาะอี จะเน่มาลีเนาะจะแลช่อยนะแต่ไม่ได้จะเปยบันเนาะลีโอยายจะ เอฟ ซี เนี่ยอัพเปยขึ้นรอนะเนาะอีเนี่ยซอบเปยแดแล้วเนาะอะซอบเปยแดอีอะแฮแดอัดเดอเนาะเอาไว้ในเปยขึ้นรอนะจะก็แลช่อยนะเนาะลีโอ จะสีญาจะโตโดนะนาเกเนนตะกว่ายาวะนโฟนโตบานจะน่าเปิ้ลเนาะ ตัวก่อนแล้วจะแล้วก็สุดเลยจะแลช่อยนะลีโอ ไปค่ะทุกคนไปกินหมูจุ่มกันหิวมากๆแล้วค่ะ ฝนตกค่ะทุกคน แต่ว่าตกไม่มากนะ ไปกินหมูจุ่มกันเนี่ยเดินไปแป๊บๆก็ถึงแล้วนะคะ อยู่ริมน้ำนะ ใกล้ๆกับบ้านแดงเองฝนตกแบบนี้อากาศเย็นสบายเลยค่ะ ไปนั่งกินหมูจุ่มโอ้บรรยากาศได้เลยค่ะทุกคน เจเล่มานั่งรอแล้วนะคะ ทุกคนร้านหมูจุ่มในหมู่บ้านบรรยากาศบ้านๆค่ะ โอ้ ทำตกแล้วเจเล่ <laughs> ขอขอถ้วยใหม่เลยป้าวีเข้าใจดี นี่ทุกคนคะแดงจะบอกว่าฝนตกนะ แล้วก็น้ำขึ้นสูงมาก อันนี้คือยังไม่สูงนะ ขึ้นมาระดับเนี้ยยังไม่สูงนะ ปกตินะ ถ้าหน้าฝนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาละ เดี๋ยวมาละมันจะมาถึงนี่เลยนะทุกคนเนี่ย ที่เรานั่งเนี่ย ตรงนี้ก็จะท่วมเต็มเลยนะ เป็นประจำทุกปีของหมู่บ้านแดงค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ โอ้ เดือดสุดๆเลย มาใส่หมูใส่อะไรลงไปได้เลย ต้มหม้อแบบนี้ต้องรอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ ถึงจะใส่ หมูใส่อะไรลงไปได้นะ นี่นี่นี่ลืมให้ดูค่ะว่าของเขานะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะ ชุดละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ของเขาก็จะมีกุ้งมีปลาหมึกนะคะ มีหมู มีไส้กรอก ทั่วไปเลยค่ะ คุ้มดีนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเองว่าไม่แพงนะ วันนี้ขอกินหมูหน่อยนะคะ ขอจัดหมูหน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปรัฐกะเหรี่ยงแล้วนะ ถ้าไปรัฐกะเหรี่ยงเนี่ยจะไม่ได้กินเนื้อนะ ขอกินเพิ่มน้ำหนักหน่อยค่ะ
พี่แดงเอาอะไรอีกไหมวุ้นเส้นเอาไหม
ต้องกินเพิ่มน้ำหนักหน่อยนะคะ เพราะว่ามี เอฟ ซี ทักมาค่ะว่าให้เพิ่มน้ำหนักหน่อยนะ วันที่แดงเดินทางไปเทิดไทยค่ะทุกคน ก็มันก็จะมีด่านตรวจนะคะ เขาก็จะเรียกตรวจกระบะนะ ไม่รู้ว่าคันอื่นได้จอดไหมนะ แต่ถ้าคันของแดงอ่ะโดนเรียกจอดนะคะ แล้วก็ไปกันอยู่สี่คน ไม่ตรวจใครเลยจ้า ตรวจแดงคนเดียวจ้า คนแดงคนเดียวจ้า ผอมเกินนะ อาจจะผอมเกินไปในสายตาเขาหรือเปล่าเขาก็เลยตรวจนะ แต่ว่า ตรวจอะไรก็ไม่เจอหรอก มันไม่มีอะไรค่ะ ขอโดบหมูก่อนที่จะไปรัฐกะเหรี่ยงนะ ไม่แน่ใจว่า ครั้งนี้แดงจะไปกี่วันนะ แต่ก็อยากอยู่ยาวๆค่ะ มี เอฟ ซี หลายคนถามหาลีโอนะ คิดถึงลีโอกันหลายคนเลยนะ เดี๋ยวไปเจอลีโอกันที่นู่นนะคะ แต่ว่ารอบนี้แดงมีของไปให้ทางนู้น เราจะซื้อ ไก่นะคะ อาจจะมีหมูด้วยก็ได้นะคะ แล้วแต่เดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งนะ ซื้อไปทำกินกับทหารกะเหรี่ยงที่นู่นนะคะ ไม่รู้ว่าลีโอเคยกินหมูกระทะหมูจุ่มหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวไปรอบนี้ถ้าได้เจอจะถามนะคะ อยากทำให้เขากินนะ ถ้าเขาไม่เคยกินอะ แต่ว่าแดงไปรัฐกะเหรี่ยงรอบนี้นะคะแดงไม่แน่ใจว่าจะเจอลีโอไหมนะคะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะได้คุยกันเขาบอกว่าบางทีเขาอาจจะต้องไปช่วยงานที่กองพลห้านะคะ ก็ขึ้นอยู่ว่าคำสั่งจะถูกเรียกไปเมื่อไหร่นะคะ ซึ่งเขาก็ต้อง standby ไว้ค่ะ คำสั่งมาก็ต้องไปนะคะ เขาบอกว่าอีกประมาณเดือนหนึ่ง ซึ่งตอนนี้มันก็ผ่านไปเดือนหนึ่งแล้ว ไม่แน่ใจว่าจะได้เจอลีโอไหมนะ ก็ต้องลุ้นกันนะคะ ซึ่งแดงก็ติดต่อลีโอไม่ได้ค่ะ เพราะว่าลีโอไม่มีมือถือ คืนนี้ก็นั่งกินชิวๆไปนะคะ กินไปเริ่มง่วงแล้วค่ะวันนี้นะ เหนื่อยค่ะวันนี้ทำงานเหนื่อยจริงๆนะ เดี๋ยวกินต่ออีกสักพักก็จะกลับแล้วนะคะ คือสั่งแค่ชุดเดียว ซึ่งมันก็พออิ่มสำหรับสองคนนะคะ ไม่สั่งเพิ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวกินเสร็จก็กลับไปนอนเลยนะคะ เหนื่อยค่ะ เหนื่อยจริงๆวันนี้ล้าจริงๆนะคะ ยังไงก็ขอกินข้าวก่อนนะคะ ทุกคน เอ้ย กินหมูจุ่มกันนะ เดี๋ยวกินเสร็จก็จะกลับไปนอนพักผ่อนแล้วนะคะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคน กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ